สวัสดีครับ ชาวสิงห์ฟ้าทุกคน จริงๆแล้วนะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยในช่วงปีใหม่เมืองเนี่ยนะก็จะเป็นโอกาสที่พวกเราชาวสิงห์ฟ้านะครับจะได้มาเจอกันนะครับอย่างทุกๆปีนะครับซึ่งเราก็ได้มาพบปะกันมาพูดคุยกันมาซักถามกันนะเป็นยังไงกันบ้างทำงานที่ไหน มีความสุขสบายดีไหมแต่เนื่องจาก <coughs> โดยภาวะการโดยสถานการณ์ในปีนี้เนี่ยนะครับมันคงไม่เอื้อที่พวกเราจะได้มาเจอกันในรูปแบบนั้นดังนั้นเนี่ยเราจึงมาเจอกันในรูปแบบออนไลน์แบบนี้แทนนะครับก็สำหรับผมนะครับในโอกาสปีใหม่เมืองในโอกาสสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็อยากจะขออวยพรให้ชาวสิงห์ฟ้าทุกคนเนี่ยนะครับมีความเข้มแข็งมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแข็งแรงทั้งสุขภาพกายแข็งแรงทั้งสุขภาพใจสุขภาพจิตแข็งแรงทั้งสุขภาพทางการเงินนะครับเข้มแข็งพอที่จะฝ่าฟันปัญหาฝ่าฟันอุปสรรคฝ่าฟันวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ให้ได้ นะครับเราจะผ่านพ้นไปนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับมีความสุขกับการใช้ชีวิต นะครับในภาวะนี้นะครับแล้วเราจะสามารถผ่านมันไปได้นะครับก็ขออวยพรทุกคนด้วยความหวังดีนะครับสวัสดีครับ